ฟุตบอลโลก 2022 เป็นฟุตบอลโลกที่มีช่วงเวลาจัดแตกต่างกว่าครั้งไหนๆ แล้วจะจัดขึ้นที่ใดเมื่อไหร่ และประเทศไหนที่ผ่านเข้าไปโชว์ฝีเท้าแล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้ Kunbundes จะมาชี้แจงแถลงไข ให้สดับรับฟังกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Kunbundes กันอีกครั้งนะครับ ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ โดยสัปดาห์นี้ คลิปนี้นะครับ ผมจะยังขอนอกใจบุนเดสลีกาต่อไปอีกสักคลิปแล้วกันนะครับ โดยจะมาพูดถึงฟุตบอลโลก 2022 ครับ ซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่จะเตะและเกิดขึ้นภายในปีนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาชม Kunbundes ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รบกวนกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เพื่อพวกเราจะมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็จะได้ติดตามกัน และก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับ เนื่องจากในสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นการพักเบรกของฟุตบอลลีกนะครับ ทั่วโลกเพื่อหลีกทางให้กับทีมชาตินะครับ ไปลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับสำหรับทีมที่ยังมีภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ส่วนทีมที่มีภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ก็คือตกรอบไปแล้วหรือเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ก็จะมีการอุ่นเครื่องนะครับ เพื่อเสริมสร้างกระดูกให้กับทีมครับ โดยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับในปี 2022 นี้จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของกลุ่มประเทศหลานปลุก เอ้ย อาหรับ เอ้ย ถูกแล้วนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดฟุตบอลโลก และก็นับเป็นครั้งที่ 2 ของทวีปเอเชียเรานะครับ ถ้าจำกันได้ครั้งแรกของทวีปเอเชียจะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับในปี 2002 ซึ่งตอนนั้นนะครับผมเองก็ยังเป็นนักศึกษาในมหาลัยอยู่เลยนะครับจำได้ว่า มีการบอกให้อาจารย์นะครับตอนนั่งเรียนเลคเชอร์เนี่ยเปิดฉายสไลด์ฟุตบอลโลกให้ดู ซึ่งในปีนั้นจะมีการเตะในช่วงบ่ายนะครับ ถ้าใครเกิดทันรุ่นแอดมินก็คงจำกันได้ดีนะครับ ซึ่งฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับมีความแปลกประหลาดในเรื่องของช่วงเวลาในการแข่งขันนะครับ ปกติเนี่ยฟุตบอลโลกจะจัดแข่งกันในช่วงซัมเมอร์นะครับ หรือก็ช่วงกลางปีของ ทุกๆปีที่มีฟุตบอลโลกนะครับ นั่นหมายความว่า ลีก ในยุโรปเนี่ยปิดฤดูกาลหมดแล้วนะครับ และก็จะเป็นช่วงที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกกันเกิดขึ้น แต่ในครั้งนี้นะครับที่ประเทศกาตาร์นะครับไม่สามารถจัดในช่วงเวลานั้นได้นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงซัมเมอร์ของที่กาตาร์นั้นมันร้อนเกินไปนะครับ ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขามองว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับนักเตะที่ลงไปเล่นในสนามนะครับ เลยต้องเลื่อนไปนะครับไปในช่วงหน้าหนาวก็คือช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยจะเป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่จะมีฟุตบอลโลกในปลายปีนะครับ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 21 นะครับพฤศจิกายนจนถึงวันที่ 18 ธันวาคม ถ้านับช่วงเวลานะครับจะสั้นกว่าฟุตบอลโลกครั้งอื่นๆนะครับ ก็เพราะว่าวันที่ 25 ใช่ไหมครับ 25 ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาสนะครับที่ ประชาชนชาวคริสเตียนนะครับเขาต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับทำให้การแข่งขันต้องสิ้นสุดก่อนวันคริสต์มาสครับ และนับถึงวันนี้นะครับวินาทีนี้เลย มีทีมที่ผ่านเข้าไปโชว์ฝีเท้าที่กาตาร์อย่างแน่นอนแล้วนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งก็คือ 15 จาก 32 ทีม ผมจะไล่เรียงนะครับลำดับตามวันที่คว้าตั๋วนะครับ ตามแต่ละโซนให้ฟังกันครับ ทีมที่เข้าไปรอแน่นอนอยู่แล้วนั่นก็คือเจ้าภาพอย่างกาตาร์ใช่ไหมครับ ทีมที่ 1 ส่วนทีมที่มาเตะรอบคัดเลือกและสามารถคว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นทีมแรกของโลก ก็คือ เยอรมนีนั่นเองครับ เยอรมนีเป็น1ใน 10 ทีมจากยุโรปที่คว้าตั๋วฟุตบอลโลกได้แล้วในเวลานี้นะครับ ถ้าไล่กันมาก็คือเยอรมัน เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เบลเยียม โครเอเชีย สเปน เซอร์เบีย อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ และฮอลแลนด์ครับ นี่คือ 10 ทีมจากยุโรป ส่วนอีก 2 ทีมที่ได้มาจากอเมริกาใต้ คงไม่ใช่เรื่องยากที่เพื่อนๆจะเดากันถูกนะครับ ทีมที่คว้าตั๋วไปทีมแรกของอเมริกาใต้ก็คือบราซิล และตามติดมาด้วยอาร์เจนตินา นับถึงตอนนี้ผมพูดไปแล้ว 13 ทีมถูกไหมครับเหลืออีก 2 ทีมที่เข้ารอบไปแล้วเช่นกัน และก็เป็นตัวแทนจากเอเชียของเรา นั่นก็คืออันดับ 1 อิหร่านนะครับ นำทีมมาโดยซาดาอัสมูนที่ผมพูดไปในคลิปก่อนนะครับลองไปฟังกันดูและ เกาหลีใต้นะครับ ทีมขวัญใจชาวไทยอีกทีมหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 15 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายอย่างแน่นอนแล้ว นับถึงเวลานี้ครับ และภายในสัปดาห์นี้นะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะได้รู้ว่ามีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเพิ่มขึ้นอีกกี่ทีมนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทีมรักของทุกคน จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายกันหรือไม่นะครับสำหรับผมนะครับ เยอรมันผ่านไปอย่างฉลุยก็จริงนะครับ แต่อีกทีมรักอย่างอิตาลีเนี่ยยังลูกผีลูกคนอยู่เลยนะครับ ก็ต้องตามให้กำลังใจกันต่อไปครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ และก็ให้ความรู้แก่ผู้คนทั่วไปได้นะครับ ก็รบกวนแชร์ต่อให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีคอมเมนต์อื่นใดเกี่ยวกับฟุตบอลโลก 2022 เชียร์ทีมไหนรักทีมไหน อยากให้ใครได้แชมป์นะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับ เราไปคุยเสริมสร้างกำลังใจกันและกันทั้ง ทุกคนและก็ผมนะครับ ในช่วงของ Kunbundes เดชส่งพูดครับ ครับ Kunbundes เดชส่งพูดนะครับ วันนี้ขอพูดเรื่อง การเปรียบเทียบครับ คือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ได้ยินเรื่องการเปรียบเทียบกันเยอะ คำว่าเปรียบเทียบหมายถึงว่า อาจจะโดนคนอื่นเปรียบเทียบ หรือว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ แต่จริงๆเราควรจะ เลิกคิดกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าตัวตนของเราแต่ละคนนะครับ ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เชื่อผมนะครับ ผมเรียนจบชีววิทยามานะครับ DNA ในตัวของทุกคนเนี่ยเป็น DNA ที่ไม่ซ้ำใครในโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นตัวเรา คนอื่นก็เป็นตัวของคนอื่นนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครให้หนักใจนะครับทำตัวของเราให้ดีที่สุดอย่างที่เราอยากเป็น และก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ค้นหาตัวเองเจอแล้ว และกำลังเดินในเส้นทางที่คิดว่าใช่สำหรับตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆนะครับ ที่ยังหาตัวตนไม่เจอแต่กำลังหาตัวตนของตัวเองนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ย ที่เกิดมาเนี่ย เราจะได้ทำในสิ่งที่เราชอบสักครั้งหนึ่งครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ